ค่ะมื้อนี้แม่นางก็สิพาพี่น้องเขามาหาหน่อไม้เนาะจ้ะ จ้ะ ได้แล้วจ้า จะหน่อใหญ่ๆจ้ะนะ หน่อบักใหญ่เลยหน่อไม้พุ่นนะมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเอาหน่อไม้ไปแกงจ้า เอาหน่อไม้ไปแกงจ้าหน่อไม้กำลังออก กำลังออกตุปูติจิ จ้ะ โอ้โหโหโอ้พี่พี่หน่อยหนึ่ง เอ้ย โอ้ย มันแห้งบ่ มันแห้งสับบ่ อื้อ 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 เอา สับยากแท้ เออ อ่า นี่ได้แล้ว ได้แล้วหน่อหนึ่งพี่น้องบักใหญ่ นี่จ้ะ หน่อบักใหญ่เลย มาได้จ้าเด้อมาเอาไปแกงจ้า ผู้น่ะหน่อหนึ่งอยู่ในผู้น่ะจะเอาได้บ่ผู้น่ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะกับฝนกำลังจะตก ฟ้าห้องบึ้มๆอยู่เอาน้ำไม้จากเบิดก่อนได้จ้าเด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะ